สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดจะมาผัด น่องไก่นะคะ น่องไก่ผัดตะไคร้นะคะทุกคน เครื่องปรุงก็มีพริก ตะไคร้กระเทียม นะคะ ที่เราจะโขลกรวมกันนะคะ แล้วก็โขลกตะไคร้กับกระเทียมให้แหลกนะคะ ก่อนที่เราจะใส่พริกนะคะ แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ โขลกให้ได้ถ้าใครชอบแบบหยาบก็โขลกพอประมาณนะคะ แต่แอดชอบละเอียดนะคะ ก็จะโขลกนานนิดนึงนะคะ แอดไม่ชอบการใช้เครื่องปั่นนะคะ เพราะแอดว่ารสชาติมันไม่อร่อยเหมือนการโขลกนะคะ ก็โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนเลยโขลกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ออกแรงนิดนะคะ เมื่อได้ที่เราก็ตั้งน้ำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เมื่อน้ำมันได้ที่แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดให้หอม ให้กลิ่นฟุ้งเลยนะคะ ทุกคน ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน การใช้กระทะเตาไฟฟ้าเนี่ยมันจะช้ากว่าการใช้เตาแก๊สนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้เครื่องแกงของเราเนี่ยหอมเลยนะคะทุกคน เมื่อเครื่องแกงเราผัดได้ที่แล้วเราก็เริ่มใส่เนื้อไก่น่องไก่ลงไปเลยนะคะ ใครจะใช้เนื้ออกไก่ก็ได้นะคะ แต่แอดชอบ ไก่ที่ติดกระดูก แอดก็เลยใช้น่องล่างนะคะ ตัดนะคะ น่องล่าง แต่ปกติแอดจะผัดกับน่องบนมัน มีรสชาติมากกว่า แต่วันนี้ไม่มีน่องบนก็เลยใช้น่องล่างนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ๊ยลืมตัดอันนึง เอาไปตัดก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ค่ะทุกคน การอยู่ต่างประเทศเราไม่สามารถหาซื้อสำเร็จได้นะ ทุกอย่างเราต้องทำเองนะคะ ทุกคน มันก็ ทำไม่เป็นก็ต้องทำเป็นนะคะ ทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ สูตรเนี้ยแม่แอดนาทำให้ กินบ่อยๆเวลา นะคะ แม่จะทำให้กินบ่อยมากเลย เป็นสูตรที่กินข้าวหมดหม้อนะคะทุกคน อร่อยนะคะ แล้วก็ได้เครื่องเทศคือ และสิ่ง เครื่องเทศคือตะไคร้จะช่วย กันท้องอืดด้วยนะคะทุกคน และสิ่งสำคัญนะคะ เมื่อเราผัดได้ที่แล้ว น้ำล้างครกอย่าทิ้งนะคะทุกคน เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำล้างครกนะคะ เพราะว่า อันไม่รู้นะคะ แต่แม่บอกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราผัดไปได้สักระยะ แอดนาก็จะเริ่มปรุงนะคะ ปรุง ส่วนเครื่องปรุงแอดนาก็จะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะนะ แอดจะไม่ใส่น้ำปลาเยอะนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยผงนัว ตามสะดวกนะคะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ข้ามตรงผงนัวไปนะคะ ทุกคน ผงปรุงรสนะคะ จากนั้นเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อเราปรุงได้ทุกอย่างแล้ว เราก็เคี่ยวไปนะคะ ให้เนื้อข้างในของน่องไก่มันสุกนะคะ เพราะแต่ถ้าเป็น เนื้ออกไก่มันจะผัดได้ไวนะคะ แป๊บเดียวสุกนะคะ แต่ถ้าเป็นน่องไก่มัน
ใส่ใบมะกรูด
คือช่วงติดกระดูก มันจะสุกช้านะคะ จากนั้นเมื่อเราผัดจนสุกแล้วนะคะ ก็ตามด้วยใบมะกรูดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน สุกแล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วทุกคน
นี่ค่ะสุกแล้วนะคะ
นี่
เริ่มตักใส่จาน
จานเลยได้เลย
ทานได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็ไปลองทำดูนะคะ แอดก็ฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์ติ เตียนเข้ามาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการชมคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นไงเอ่ย อร่อยนะคะทุกคน